สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมต้นนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Need for Speed Underground 2 นะครับ วันนี้จะไปเอารถถังนะวันนี้ตอนนี้เราอยู่ปั๊มน้ำมันนะ ปั๊มน้ำมันของเมืองนี่แหละ ไปเราจะไปรถถังของลุงนะลุงฝากซื้อลุงแถวบ้านนะ ให้งบประมาณมา99ล้านนะเอาชนให้ชนมีเรื่องอยากมีเรื่องเหรออยากปะทะเหรอไอ้น้อง มาดิเดี๋ยวเราไปร้านซื้อรถกัน มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นะอยู่นี่ ตรงมาเลย ตรงมาเลย รถถังของลุงนะครับผมลุงแถวบ้านนี่แหละครับ มา ถึงแล้วอย่าถอยเข้าอย่างสง่าผ่าเผยเลยทีเดียว ถอยเข้าบ้านเลยหันหน้าเข้าดิ มา ในรถอยู่ไหนวะรถถังลุงเหรอ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย เนี่ยรถถังกันไง ไปเลยละ รถถังของลุงเราจะไปซิ่งกันนะวันนี้ นี่มาแล้วรถถังเป็นไง ซื้อให้ลุงนะ มารถถัง อ๋อรถถังเครื่องแรงไงเครื่องแรงเครื่องอะไรวะเนี่ย เราจะเอารถถังของลุงเราไปแต่งนะครับผม ไปกันเลยร้านแต่งอยู่ไหนวะเนี่ย ในจุดสีน้ำเงินใช่ปะ โอ้โหรถถังโคตรแรงเลย เราจะทำให้มันแรงกว่านี้นะครับผม ไปเลยรถถังของลุงเราไปแว้นนะวันนี้ โอ้โหโคตรแรงเลยเมื่อกี้รถใครวะ มาถึงร้านแต่งรถแล้ว เอารถถังลุงชนไปเลย มา เราจะเอารถถังของลุงเราไปแต่งนะ
Swap out stock parts with aftermarket hardware.
มาเราก็เอารถถังของลุงเรานะไปแต่งเรียบร้อยแล้วนะ แต่งเครื่องโอ้ยอย่างแรงอย่างแรงอ๋อ เป็นไง ไปลองปะทะเลยมันแข็งแกร่งไหมรถถังของลุงเราโอ้ยชนกระเด็นเลยไปเลย เป็นไง เราไป เปลี่ยนสีใหม่ๆนะ ใส่เครื่องเทอร์โบมาแรงเลยทีเดียวเชียวล่ะ มาดิรถลุงไงเดี๋ยวมีรถลุงอีกคันหนึ่งเว้ย เอ๊ะว่าไงเพื่อน โอ้โหรถลุงรุ่นไหนวะเนี่ยมีล้อด้วย <laughs> ดีเลยเนี่ย ไปใส่ เข็มไม้เปลี่ยนเข็มไม้แต่ง มา ลุงเป็นคนรักสัตว์นะต้อง ใส่แมวไป แมวลิ้นเขียว โอเคแต่ใส่ไฟใต้ท้องได้ไหม ไม่ได้ แค่นี้แหละเดี๋ยวเอารถลุงไป ซิ่งกันต่อนะครับผม ไหนดูดิมันเหมือนขนาดไหนวะ โอเคโคตรเหมือนเลย ไหนลองขับหน้ารถดิเป็นไงวะ เนี่ยเป็นไงล่ะ มาดิใครอยากโดนยิง ซิ่งบนรางรถไฟนะ ไปดิ รถถังวิ่งเป็นร้อยเลยเว้ย มา เป็นไงฮะรถถัง เท่ปะล่ะเดี๋ยวจะไม่ให้ลุงนะจะเอาไปคืนลุงแล้วครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม จะรถถังไปให้ลุงแล้ว มาเด้รถถังรุ่นไหนเนี่ยมีล้อด้วยมึงอ่ะ กระเด็นไปดิ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย